สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องหน้าที่ของคำบุพบท หน้าที่ของคำบุพบท 1. นำหน้าคำนาม เช่น นักเรียนอยู่ในโรงเรียน ในเป็นคำบุพบท นำหน้าคำนามคือคำว่า โรงเรียน 2. นำหน้าคำสรรพนาม เช่น ฉันจะไปกับเธอ กับเป็นคำบุพบท นำหน้าสรรพนามคือคำว่า เธอ 3. นำหน้าคำกริยา เช่น เขาหยุดพักทำงานเพื่อนอน เพื่อเป็นคำบุพบท นำหน้ากริยาคือคำว่า นอน 4. นำหน้าคำวิเศษ เช่น เธอต้องพูดไปตามจริง ตามเป็นคำบุพบท นำหน้าวิเศษคือคำว่าจริง 5. นำหน้าคำวิเศษ เช่น ครูลบกระดานเพื่อลอกโจทย์ข้อใหม่ เพื่อเป็นคำบุพบท นำหน้าประโยค ครูลอกโจทย์ข้อใหม่ เมื่อนักเรียนเข้าใจคำบุพบทแล้ว นักเรียนทำลงในใบงานที่ 10 คำบุพบทบอกความสัมพันธ์ บอกชนิดของคำบุพบท หน้าที่ของคำบุพบท และตอนที่ 2 ให้นักเรียนแต่งประโยค ให้ใช้คำบุพบทบอกความสัมพันธ์ ให้ตรงตามรูปที่กำหนดให้ โดยในหนึ่งรูป นักเรียนจะต้องแต่ง 2 ประโยค